สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง BURGUNDY BO อีกแล้วนะคะ วันนี้เกม Planet Zoo ดำเนินมาถึงตอนที่ สาม แล้วค่ะ ไปดูกันเลยกับโหมด Franchise in Day three อ่าจากคราวที่แล้วเมื่อเทียบกันคราวนี้สวนสัตว์เราก็ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่าคราวที่แล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พื้นที่ตรงด้านบนตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่า คราวนี้คิดว่าเราลองมาทำกรงสัตว์เพิ่มขึ้นอีกดีกว่า คราวนี้คิดว่าน่าจะเลี้ยงเป็นสัตว์ที่มันเหมาะ <laughs> ที่จะอยู่ในหิมะดีกว่าเนาะ เพราะว่าที่เราเลี้ยงมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีตัวไหนที่มันสามารถอยู่ได้บนหิมะเลย คิดดูเอาน้องๆมาทรมาน โอเค คราวนี้งั้นเราน่าจะลองไซบีเรียน tiger ดู มันมีเสือขาวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวว่าเอาไปลองดูดีกว่า อยากได้ตัวผู้อะแต่ก็ไม่เป็นไร กรงอันนี้อยากจะเป็นให้กรงมันดูโปร่งๆนิดนึงเนาะ เราจะได้สามารถมองเห็นเสือได้ชัดๆ อ่า กรงค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงว่ามันจะเหมาะสมกับตัวของบรรดาเสือๆหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่เกินไป เดี๋ยวลองเอาน้องมาลงดู ถ้าเกิดว่ากรงมันใหญ่เกินไปก็เดี๋ยวค่อยซอยกรงให้มันเล็กลงแล้วกัน มาดูว่าเขาต้องการขนาดพื้นที่ในการเดินเล่นเยอะแค่ไหน แต่ว่าแน่นอนแหละ เขาชอบแบบหิมะแน่แหละ อ่า คราวนี้เราลองมาสร้างที่อยู่อาศัยของเขานะคะ จากที่ทำ research มามันก็จะมีบ้านให้เขาในแบบต่างๆมากขึ้น ก็เนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับการปีนป่าย ก็เอามาให้น้องเสืออยู่ก็น่าจะ happy นะ มันมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ ก็ถือว่าได้ใช้เลยละกัน เราไม่ต้องไปแบบสร้างเพิ่มเติม ถ้าดูจากโปรไฟล์ของน้อง น้องชอบความ อ่า high coverage เหมือนกันนะคะ ก็คือชอบที่จะอยู่ในที่มันมีต้นมงต้นไม้ปกปิดหน่อย หรือแบบมีที่ให้เขาแอบหน่อย ก็ตามภาษาเสือเนาะ เขาก็คงไม่ได้อยากให้ใครมามองเห็นตัวเขาได้ชัดเจนมากถึงขนาดนั้น คิดว่าเขาก็คงจำเป็นต้องมีความเป็นส่วนตัวอยู่ในระดับหนึ่งแหละ ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีต้นไม้ให้เขาได้เยอะๆ แล้วก็โดยเฉพาะเขาสามารถปีนด้วย ก็เดี๋ยวจะหาที่ปีนให้เขาในหลายๆแบบด้วยกัน โอ้ เปิดมาก็วิ่งลงน้ำเลยอ่ะ เอ้ยดีจังเลย ทำบ่อน้ำแล้วน้องชอบ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกที่ปีนหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะ เออดี มันเป็นที่ปีนสำหรับแมวใหญ่อ่ะ เหมาะสำหรับสัตว์ตัวใหญ่ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเออเอามาใส่ก็สวยดี กรงเสือน่าจะแต่งง่ายนะ เพราะแบบมันมีที่ปีนป่ายเยอะ แล้วก็หลายอย่างที่ research มาแล้ว คือมันสามารถใช้ร่วมกันได้กับสัตว์บางอย่างที่เราเคย research มาก่อนหน้านี้ โอเค มาขยายสระน้ำให้น้องหน่อยดีกว่า ถ้าทางถ้าเขาชอบเล่นน้ำขนาดนี้สระแค่นี้มันอาจจะแบบดูเล็กไปสักนิดนึงสำหรับว่าถ้าเรามีเสือหลายๆตัวเนาะ อ่า เดี๋ยวลองทำพื้นที่เพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำลงไปเลย ตรงนี้ plan ไว้คร่าวๆว่าเดี๋ยวก็น่าจะทำน้ำตก อ่า เป็นน้ำตกแบบนี้แหละ น้ำค่อนข้างเชี่ยวรุนแรงพอสมควรเนาะ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร มันก็ดูแบบ แปลกดีอะ โอ้ย หิมะตกแล้ว เออ น้ำตรงนั้นมันก็แปลกๆเนาะ ตกลงมาใส่ตรงหิมะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขทีหลัง โอเค นี่ไง น้องเสือน่ารักมากเลย ตัวสีขาว โอ้ย น้องเป็นตัวเมียเนาะ แต่ว่าเขาก็ตัวใหญ่พอสมควร อุ๊ย นั่นอะไรเอ่ย อึ อ่า ชอบหิมะแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงและ อุ๊ย ลงน้ำ ลงน้ำท่ามกลางหิมะแบบนี้เลยเหรอ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่มีปัญหา นี่ พอเสร็จปุ๊บเขาก็ชอบปีน เอาน้อง ทำไม มูน moonwalk อีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมสัตว์ที่สวนสัตว์นี้มันไม่เคยเดินไปข้างหน้าเลยใช่ไหม ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ ที่น้องเสือดาว moonwalk อยู่บนต้นไม้ อันนี้พอกันเลย อืม เสือ อุ๊ย นั่นมีลูกเสือตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โหย เวลาผ่านไปว่า เอ้า เอ๊ะ อยู่ดีๆก็งอกเพิ่มมาอีกตัว นี่คือเราได้มาเห็นตอนที่เขากำลังคลอดน้องพอดีเลยใช่ไหม คือออกมาเป็นตัวแล้วก็วิ่งได้เลย โอ้ย เดินมาตรงนี้มาทำอะไรจ๊ะ มาเล่นน้ำเหรอ อุ๊ย ดูตัวลูกดิ เดินมา อุ๊ย น่ารักจังเลย ดูสิขนสวยเงาวิ้งวับเลย ตัวเล็กมันก็แบบหน้าตามันก็เหมือนตัวโตแล้วนะ หน้ามันดูเกรงขามมากเลยอะ แต่ว่ามันก็น่ารักกว่านะ เพราะสเกลมันตัวนิดเดียว นี่แม่ลูกอยู่ด้วยกัน โอ้ย เขาเล่นกันด้วยแม่ลูกอะ น่ารัก อ่ะ กลับมาดูกรงเต่าเป็นยังไงบ้าง รอบนี้ดูดิเต่าเต็มไปหมดเลย มันทำให้แบบที่อยู่อาศัยเขาไม่พออะ เราต้องมาสร้าง shelter เพิ่มเลยอะ นี่มันคือมีคนมาประท้วงอะไรอะ แล้วเข้ามาประท้วงถึงในกรงเต่าเลยเนี่ยนะ หูเนี่ยเต่าวิ่งหนีกันหมดเลย เอ๊ะหรือไม่แน่ใจหรือเขามาหาอาหารกินหรือว่าหนีคนประท้วงก็ไม่รู้เพราะว่าคนประท้วงอยู่อีกฟากหนึ่งของกรง งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาจัดการแล้วกันว่าตกลงคนประท้วงเขาต้องการอะไร โหเสือนอนหลับกันอย่างนี้เลยเหรอนึกว่าตาย <laughs> นี่น้องแพนด้าแดง ที่เรา research เป็นไม้สำหรับปีนได้ของสัตว์เราก็เอามาตั้งให้น้องแพนด้าแดงด้วย เผื่อเขาก็จะได้ปีนได้ด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มขยายพื้นที่ของสวนสัตว์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมีจุดต่างๆให้คนที่มาลูกค้าของเราอะได้พักผ่อนหย่อนใจบ้าง อย่างอันนี้เราก็มีตั้งโต๊ะ มีร่ม ก็คือมีที่นั่งให้เขาพักผ่อนแหละ อ่า กลับมาดูกรงเสือกันอีกทีนึง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ มืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะต้องรีบติดไฟให้เขาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็ยัง research ไฟได้ไม่ค่อยเยอะนะ มันยังไม่เจอไฟในแบบที่เราถูกใจ ส่วนตู้โชว์ของน้องๆสัตว์เล็ก เพิ่งมาสังเกตตอนกลางคืนนะ มันก็สวยเนาะ เพราะว่าดูดีมันมีไฟจัดแสดงอยู่ข้างในเรียบร้อยเลย เดี๋ยวในอนาคตเราคงจะต้องเพิ่มจำนวนไอ้ตัวตู้กระจกนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าเออมันมันสวยดีอะ อาจจะทำเป็น indoor หรืออะไรอย่างงี้น่าจะดีนะ คนก็ยังเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อุ๊ย น้องตุย น้องตุยแล้ว โอ้ย เรียกคนมาเก็บเร็ว ฮ่า ในที่สุดสัตว์เซตแรกๆของเราก็ไปซะแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ก็ยังมีตัวที่เหลือเนาะ เขาก็ถึงอายุของเขาแหละ ส่วนน้องเสือดาว น้องเสือดาวก็ยังอยู่ดีนะ อุ๊ย กระโดดด้วย <laughs> กระโดดใส่ <laughs> หันมาพอดีเลย อ่า ขึ้นมาบนหลังคา กลับเข้ามากรงเสือไซบีเรียน อืม จริงๆดูไม่ออกเลยเนาะว่ามันเป็นเสือประเภทไหน มันก็เป็นลายทาง มันก็เหมือนเสือธรรมดาเลยอะ หรือมันตัวใหญ่กว่าก็ไม่รู้เนาะ อันนี้แบบไม่ค่อยมีความรู้ยังไม่ได้อ่าน ในส่วน information ของเขาด้วย แต่เออน่ารักดี เขาอยู่ในหิมะแบบนี้ได้เราก็แฮปปี้แล้ว ดูขนหนามากเลยนะคะ หน้าตาน่ารักเชียว ตัวนี้เป็นตัวผู้มั้ง โอ้ย เพิ่งขึ้นจากน้ำ ไปเล่นน้ำมาอีกแล้ว อ้าว นั่นทำ อืม ชัดเลย ไปไหน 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 วิ่งเล่นนั่น ไอตัวนั้นก็เหมือนกัน ฮ่าฮ่า แม่เสือขาวมานอนอยู่ตรงนี้เอง พักผ่อนหย่อนใจ งานนี้พอสังเกตดูแล้วค่ะ ก็อย่างที่ว่าถ้าทางกรงมันค่อนข้างจะใหญ่เกินไปจริงๆแหละ เราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องให้กรงใหญ่ขนาดนี้เนาะ เพราะว่าถ้ากรงใหญ่มากเกินไปเดี๋ยวคนที่มันอยู่อีกมุมนึงอะมันก็จะมองไม่เห็นสัตว์ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อความแฮปปี้ต่อความสุขของลูกค้าเราหรือเปล่า ดังนั้นอ่าเราปิดกรงแบ่งครึ่งให้มันซอยย่อยให้มันเล็กลงดีกว่า อย่างน้อยเราจะได้เลี้ยงสัตว์อีกประเภทหนึ่งในอีกกรงหนึ่งเนาะ ตรงจุดนี้ก็คนเริ่มมาเดินกันเยอะแล้วค่ะ เราก็น่าจะเพิ่มร้านค้าอื่นๆเพิ่มมากขึ้นได้แล้วอะเนาะ ไอ้ร้านค้านี้เป็นร้านค้าที่ขายหมวกก็ใส่คำว่าแฮทไปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะประดับอะไรดี โอเค ตอนนี้รีเสิร์ชได้ไฟใหม่ๆเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ เป็นไงน่ารักไหม เป็นไฟที่เป็นผีเสื้อด้วยอะสีน้ำเงิน เอาไปลองประดับดูมันก็เออน่ารักดีเนาะ อ่า ตอนนี้เรามีไฟสปอตไลท์แล้วค่ะ ก็ช่วยได้เยอะเลย ในส่วนที่บริเวณกว้างๆ เราก็สามารถเอาไฟสปอตไลท์ยิงเข้าไปในจุดที่เราต้องการให้เขามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะ อย่างเช่นพวกสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆ หรือว่าอะไรที่เราแบบเป็นจุดเด่นจุดสนใจ เอ๊ะ นี่ นี่ นี่มันคืออะไรอะ คือน้องจะออกมาครึ่งตัวแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้อันนี้ก็ออกมาครึ่งตัว ไอ้นั่นก็เข้าไปครึ่งตัว คืออะไร <laughs> คือถ้าออกมาครึ่งตัวขนาดนี้จริงๆ นี่คืองาบไอ้คนข้างหน้านี่กลับเข้าไปกินได้เลยนะ เนี่ยโซนหน้าของเราที่เราทำพื้นที่เอาไว้ให้มันกว้างๆ พอเราก็อยากจะใส่พวกสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างอะไรที่มันสวยๆเข้าไปเพิ่ม นี่โชคดีจังที่แบบเราจ้างคนรีเสิร์ชแล้วมันก็ได้มีอะไรสวยๆแบบนี้ออกมา เราก็เอามาใช้ได้เลยนะมันก็ประดับประดาอะไรง่ายขึ้น ไหนๆก็เป็นทางเข้าแล้วเราก็ใส่นาฬิกาเข้าไปสักหน่อยเนาะ มันก็สำหรับคนที่แบบเดินเข้ามาได้ดูเวลา หรือมันก็สามารถเป็นเหมือนจุดนัดพบเนาะ เวลาเหมือนเราเข้าไปในสวนสัตว์เราเห็นนาฬิกาแล้ว เอ้ย เจอกันที่นาฬิกาตรงทางเข้านะ อ่า พอมาถึงตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่มันกันฝนให้สำหรับลูกค้าบ้างเนาะ เพราะว่าเราเห็นเวลาลูกค้ามาดูสัตว์ปุ๊บฝนตกมาทีเขาก็ต้องกางร่มกัน หรือไม่ถ้าแบบเปียกก็มายืนหนาวกันอะไรเงี้ย มันก็ลองทำดูไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้ที่มันเป็นที่กันฝนก็อยากจะให้มันเหมือนเป็นความโปร่งๆนิดนึง เพราะว่าถ้ามันทึบมากเราก็จะมองไม่เห็นเลยว่าคนที่เขายืนดูสัตว์กันอยู่เขาแบบทำอะไรกันอยู่ หรือจำนวนคนเยอะน้อยแค่ไหนก็ทำด้านบนให้มันเป็นกระจกดีกว่า แล้วเราก็เอาทั้งเซตเนี้ยไปวางไว้ตรงอื่นด้วยเนาะ ไหนๆเราก็สร้างขึ้นมาทีนึงแล้ว แล้วมันก็แบบไม่ไม่เกะกะสายตา เอาไปตั้งดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันได้รับการตอบรับที่ดี ก็อาจจะใช้ไปเรื่อยๆ โอ้ มาดูใกล้ๆมัน เออ มันไม่เท่ากันแฮะ เดี๋ยวลองจับให้มันเท่ากันให้หมดก่อนเนาะ มันจะได้สวยๆ ตอนแรกแบบสร้างจากระยะไกลมันมองไม่เห็นเออว่ามันไม่เท่ากัน โอ้โห จุดนี้อุดตันมากๆเลย ยังไงดีเนี่ย ถ้าทางต้องขยายถนน ดูดิ มันมีกลุ่มคนที่แบบมายืนดู แล้วก็กลุ่มคนที่แบบเดิน เออ มัน มัน มันไม่พออ่ะ เออ เนี่ยขยายขึ้นมานิดนึงเนาะ ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า <laughs> พอขยายปุ๊บ เออ คนหายไปหมดเลย เออ แต่เดี๋ยวคนมันก็คงกลับมา นั่นไง มาแล้ว เต็มเลยเนี่ย กำลังมาเลยค่ะ เออ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าถ้ามันไม่พอเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องแบบ ลดขนาดกรงลงเพื่อสร้างถนนให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ โอ้ยคนมาเพียบเลยขนลุกเหมือนหนอน ส่วนน้องกวางแฮปปี้มากขึ้นนะคะ ช่วงนี้แบบว่าเริ่มมีลูกมีหลานออกมาอีกแล้ว คลิปที่แล้วอะค่ะ ที่เขามีปัญหาว่าเขามีความเครียด ก็คือจริงๆแล้วอะเขาเครียดจากที่ว่าเขามีพื้นที่ในการเดินเล่นน้อยไป เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดต้นไม้ลงเพื่อให้เขามีพื้นที่เยอะขึ้น แล้วก็ขยายอาณาเขตของกรงเพิ่มมากขึ้นด้วย ก็ดูท่าทางเขาก็จะแฮปปี้กันมากขึ้นค่ะ ก็ไม่มีใครไม่มีความเครียดแล้ว อ่า โอ้โห นี่ค่ะกรงนกยูงจำได้ไหมคะภาคหนึ่งที่เราสร้างมา คือเยอะขนาดที่เวลาดูเดินยังต้องต่อแถวกันเลยอะ อ่า นี่ค่ะ ในกรงที่เราตัดแบ่งมาจากกรงของเสือไซบีเรียนเนาะ คราวนี้เลยคิดว่ามาลองเลี้ยงสิงโตดูบ้างดีกว่า ไหนๆก็มีเสือแล้วก็มีสิงโตด้วย อ่า งั้นลองซื้อสิงโตเป็นสิงโตขาวดูบ้าง ตะกี้มีเสือขาวแล้วเนาะ นี่ก็เป็นสิงโตขาว ก็ตรงนี้ถือว่าเขาเป็นกรงติดกันเป็นธีมใกล้เคียงกันไปเลย มีเสือกับสิงโต โอ้ยกลับมาดูที่เดิม ตรงถนนที่เราแก้ไขไปแล้ว แต่ว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดค่ะ มันยังเล็กอยู่ดีแหละ ท่าทางก็ ทำได้ทางเดียวก็คือเราจำเป็นจะต้องลดขนาดกรงลงเนาะ เพื่อขยายพื้นที่ถนน ก็ได้เวลาทุบกรงค่ะ โอเค เริ่มขยายไปแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องทำลายถนนตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างถนนใหม่ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้น โอเค ใหญ่พอไหม น่าจะได้อยู่เนาะ เพราะว่าจริงๆตรงที่มันมีปัญหามันก็เป็นตรงในจุดที่คนยืนดูด้วย แล้วก็คนเดินสวนทางกันด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำให้มันมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นตรงนี้อีกสักหน่อยนึงก็น่าจะพอนะ นี่ค่ะ หลังจากงมอยู่พักใหญ่ ก็อยากที่จะทำให้การคมนาคมภายในสวนสัตว์ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรามีแต่ทางเดินเนาะ แล้วการที่คนมันเดินไกลๆมันก็น่าจะเหนื่อยอยู่ ก็เลยอยากจะทำไอ้พวกกระเช้าลอยฟ้ามา เพราะว่าจะได้ย่นระยะเวลาเดินทาง แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้สร้างสวนสัตว์ไปได้ใหญ่ๆมากขึ้น คือมันจำเป็นต้องรีบสร้างอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาสร้างตอนหลังบางทีมันสิ่งกีดขวางมันเยอะ เราอาจจะไม่สามารถสร้างไอ้ตัวกระเช้า หรือว่ารางของกระเช้าอะ มันอาจจะแบบทำได้ยากขึ้น ก็ต้องรีบสร้างไว้ก่อนเลย อุ๊ย มีคำเตือนบอกว่ามีสิงโตกำลังต่อสู้กันนะ รีบไปดูเร็ว โอเค เหมือนเรามาทันพอดีไหมนะ เขากำลังจะตะปบกันเลยอะ รีบพอสไว้ก่อน โอ้ย ภาพอย่างสวย อืม เอาตัวไหนเก็บดี เอาตัวสีน้ำตาลเก็บก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าในกรณีเนี้ยเราจำเป็นจะต้องปล่อยตัวใดตัวหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าในเมื่อเขาเป็นตัวผู้ด้วยกัน เขาก็จะเริ่มแย่งตำแหน่งในฝูงและ เพราะว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันดู เพราะว่าตามธรรมชาติของเขาพอมันมีตัวผู้อยู่หลายตัวมันก็จะเริ่มแย่งกันเพื่อจะเป็นจ่าฝูง เป็นอัลฟาของฝูง งั้นเดี๋ยวคงจะต้องเลือกแล้วแหละว่าจะปล่อยตัวไหนกลับคืนสู่ธรรมชาติเนาะ โอเค อ่า ลืมบอกไปค่ะ หลังจากที่เราเลี้ยงนกยูงมาอยู่พักหนึ่งเนาะ เราเลี้ยงจริงๆตั้งแต่คลิปแรกเลยก็คือ day one เราเลี้ยงนกยูงมาเพราะว่าเขาราคาถูกเนาะ แล้วกลายเป็นว่านกอ่ะมันงอกไวมาก มันทำให้เรา control manage เวลายากมากเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสัตว์อื่นดูบ้าง ก็ตอนนี้สัตว์ที่เราเลือกมาใหม่อะค่ะ ก็คือน้องอูฐเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาเลี้ยงกันดูว่ามันจะดีไหม แต่ว่าหลักๆเท่าที่เห็นก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะคะ มีอย่างเดียวก็คือเขาอึเยอะมาก อ่า หลังจากที่เราพยายามสร้างทาง cable car อยู่พักหนึ่งเนาะ ไอตัวกระเช้าลอยฟ้า ก็นี่เดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นทางลงของเขาหลายๆทางหน่อย ก็คนจะได้ไม่ต้องแบบว่าเดินทางยากหรือว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น โอเค กลับมาดูน้องกวางสิ น้องกวางทำอะไรกันหนอ เดินมาเล่นของเล่นเนาะคะ แล้วก็มีอาหารออกมาเหรอ อืม สีดำๆไม่รู้น้องกินอะไรเนาะ กลับมาดูสถานการณ์ของเต่ากันค่ะ ก็ตอนนี้ท่าทางจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องรีบแก้ไขแล้วล่ะ เพราะว่าดูสิ เจ้าพวกนี้มันเข้ามาชูป้ายชูไม้ชูมือกันอยู่ในกรงเต่าเลยทีเดียว มันประท้วงกันข้างนอกไม่พอ มันยังเข้ามาประท้วงในกรงเต่าอีก ดู ถ้าจากที่ดูนะคะ เต่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดค่ะ ตอนนี้กรงของเขามันโปร่งเนาะ แล้วก็คนเดินไปเดินมาคนเข้ามาดูเขาเยอะ เพราะว่าตอนนี้สวนสัตว์เราเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเนาะ คนมันก็เข้ามาดูสัตว์กันเยอะ มาจับจ้องสัตว์กันเยอะ น้องก็เลยเกิดความเครียด เดี๋ยววิธีการแก้ไขของเราในเบื้องต้นก็คือ เราจะทำให้คนไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้ แล้วก็จะสร้างรั้วที่มันเหมาะสมกับเขา ไม่ได้เปิดโล่งมากมายขนาดนี้ค่ะ ก็หวังว่าปัญหานี้มันก็จะหายไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องเต่าทนไม่ไหวแล้ววิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจายไปหมดเลย ก็เบื้องต้นก็อยากจะทดลองว่าติดตั้งเป็นกระจกเข้าไปก่อน แล้วก็คือมีกระจกน้อยๆ เพื่อให้คนสามารถมองลอดเข้าไปได้น้อยลง แต่จากที่ดูแล้วในแค่นี้มันคงไม่พอค่ะ เพราะว่าดูสิมันยังมีคนเข้ามาประท้วงกันอยู่เลย ถึงเขาไม่สามารถเข้าไปในกรงเต่าได้ เขาก็ยังมาประท้วงอยู่ด้านหน้ากรงเนาะ แล้วก็มันมีฟังก์ชันสำหรับกระจกนะคะ มันสามารถทำให้มันมองได้ทางเดียว ก็คือเรามองเห็นน้องเต่าได้ แต่น้องเต่าไม่สามารถมองเห็นเราได้ ดังนั้นมันอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้น้องๆไม่กลัวคน แล้วก็ไม่ถูกรบกวน โอเคค่ะ ดูจากตรงนี้น่าจะเหมาะสมแล้ว เพราะว่าตอนนี้น้องเต่าไม่หวาดกลัวไม่หนี แล้วก็คนประท้วงก็หายไปแล้วค่ะ ตรง cable car ตรงนี้นะคะ ก็จะถือว่ามันเป็นโซนใหม่และ เดี๋ยวก็จะลองทำธีมต่างๆให้มันแตกต่างกันดูเนาะ แต่ว่าคราวนี้เราก็เลยลองคิดดูว่า อืม เราจะเลี้ยงสัตว์อะไรต่อดีนะ ก็เลยลองตีกรงเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไรกัน สำหรับกรงนี้คิดว่าอยากจะให้เป็นกรงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ เพราะว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์ตัวใหญ่เพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะเลี้ยงสัตว์ตัวใหญ่บ้างแล้วแหละ เรามีสัตว์ตัวเล็กๆเยอะแล้วเนาะ พวกแบบแพนด้าแดง พวก เอ่อ เราเคยเลี้ยงนกยูงมา เราแบบมีเสือดาวที่ตัวเล็กๆ คราวนี้ก็อยากจะเลี้ยงสัตว์ที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก แต่ว่าไปดูทรงแล้วนะคะ ท่าทางกรงมันจะใหญ่เกินไปเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราคงจะต้องลดมันลงสักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ อ่า โอเคค่ะ ลดขนาดกรงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่าจะเลี้ยงตัวอะไรกันนะ อ่ะ สตาฟมาแล้วค่ะ เอาน้องมาด้วย ตัวอะไรนะ แต่แน่ <laughs> น้องยีราฟ น่ารักไหม อุ้ย น้องตัวใหญ่เหมือนกันเนอะคะ อ้าย หิมะตกพอดี อุ๊ย น้องวิ่งไปไหน เออ นี่คือวิ่งเล่นหิมะ หรือว่าวิ่งหนีหิมะก็ไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มให้เขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาสร้างที่อยู่อาศัยให้เขาให้มันเหมาะสมเนาะ เพราะว่ายีราฟอะ ถ้าจากเท่าที่รู้เขาก็คงไม่น่าชอบหิมะเนาะ ว่าคราวนี้จากที่เห็นแล้วเทียบจากขนาดตัวน้องแล้ว ยังไงกรงมันก็ยังค่อนข้างใหญ่อยู่ดีค่ะ ดังนั้นเราขอแบ่งครึ่งกรงอีกครึ่งนึงเลยละกัน แล้วก็ถือว่าเป็นกรงติดกันเลยเนาะซ้ายขวา เดี๋ยวปรับพื้นที่ให้เขาให้เหมาะสมหน่อย แล้วก็เอาบ้านใส่เข้าไปเลย ก็คิดว่ากรงนี้น่าจะเป็นบ้านแบบนี้แล้วกันค่ะ ดูเหมาะกับไซส์ของยีราฟดีเนาะ มันก็ใหญ่พอที่จะเหมือนเดินเข้าไปได้ทั้งตัว แล้วก็ยังสามารถเข้าไปนอนแล้วเราก็มองเห็นยีราฟได้อย่างชัดเจนด้วย ก็ดูเหมาะสมกับขนาดตัวเขาอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเติมแค่ต้นไม้แค่บางส่วนเพื่อให้มันดูไม่แห้งแล้งมากมายนัก เป็นแค่ประดับ โอเค แล้วก็สร้างบ่อน้ำขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ มันก็น้ำมันก็ช่วยให้ดูไม่แห้งแล้งได้เนาะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องจะลงไปเล่นหรือเปล่า จริงๆมันก็อยากลองการตกแต่งใหม่ๆดูบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเรามองจากในระยะไกลเนาะคะ ในสวนสัตว์เรามันมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย มันอาจจะทำให้เรา manage ยากไม่รู้ว่ากรงไหนมันเป็นสัตว์ประเภทไหน มันก็สามารถที่จะติดตั้งรูปของเขาได้เป็นรูปใหญ่ๆเนาะ ว่าเออตัวเนี้ยคือยีราฟนะ หรือแม้แต่เราสามารถใส่พวกตัวหนังสืออย่างอันเนี้ยค่ะ คำว่ายีราฟเราก็ใส่เข้าไปได้เลย มันก็ง่ายสำหรับเราในการมองเห็นในระยะไกลเนาะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียอื่นๆที่เราสามารถเอามาใส่สวนสัตว์เราได้ โอ้โห ตอนนี้ cable car ขายดีมากเลยค่ะ คนมาแบบยืนต่อแถวกันยาว ขนาดแบบเรายังไม่ได้ทำอะไรมากมายในโซนนี้เลยนะคะ เลยคิดว่าเดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี้คนน่าจะเริ่มใช้งานกันเยอะมากขึ้นอีก แล้วก็เดี๋ยวในโซนตรงกลางของรางเคเบิลนี้มันเป็นพื้นที่โล่งๆเนาะ เดี๋ยวจะมาทำต้นมงต้นไม้ทำสวนอะไรให้มันสวยๆสำหรับคนที่ขึ้น cable car หรือคนที่ยืนรอเขาก็จะได้มองอะไรสวยๆด้วย จริงๆตอนนี้มันก็ research ธีมต่างๆเพิ่มมากขึ้นเยอะและ เดี๋ยวยังไงในคลิปหน้าคิดไว้ว่าน่าจะลองเอาธีมต่างๆมาลองจัดวางว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้เป็นการ review ให้เห็นไปเลยว่าเออสิ่งที่เขา research มา มันมีประโยชน์ มันมีความสวยงามยังไงบ้าง เมื่อมันมาอยู่ในสวนสัตว์ของเรา ก็สำหรับวันนี้ part ที่สามนะคะ Day ทรี ของเกม Planet Zoo ในโหมดแฟรนไชส์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ